ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาเช็ดคีย์บอร์ดกัน เราก็จะใช้สิ่งนี้ในการทำความสะอาดคีย์บอร์ด จะใช้สำลีจุ่มเอทานอลลงไปสักเล็กน้อยแบบนี้ เช็ดคีย์บอร์ด ว้าว คีย์บอร์ดใสปิ๊งมาก และแล้วคีย์บอร์ดของเราก็กลับมาใสปิ๊งดังเดิมแบบนี้ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ